ของน้องโชเนี่ยเริ่มดูแลฟันตั้งแต่อายุประมาณ หก เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่ฟันซี่แรกเริ่มขึ้นเลย เรากังวลมากไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เอาเข้าปากเขาเนี่ยมันกลืนได้หรือเปล่า ในฐานะที่เป็นหมอเองนะคะ นอกจากเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยสำหรับลูกเราแล้วเนี่ย แต่พอเราเป็นแม่ทำให้เราต้องคิดมากขึ้น จริงๆที่ถูกใจยาสีฟัน Wonder Smile Kids อันแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัย น้องยังไม่สามารถบ้วนปากได้ ดังนั้นสิ่งที่เราเอาเข้าปากน้องเนี่ยมีโอกาสที่น้องจะกลืนไปได้หมดสารบางอย่างที่ก่อให้เกิดการแพ้ได้ง่ายนะคะ โดยทั่วไปที่เราเจอบ่อยก็คือเขาเรียกว่าสารก่อฟองหรือว่าสาร เอส แอล เอส ตัวนี้ก็คือไม่มีสาร เอส แอล เอส โดยทั่วไปเจตนาของการแปรงฟันนะคะ คือแปรงให้ฟันสะอาด ให้ฟันไม่ผุในส่วนประกอบหลักของยาสีฟันที่ป้องกันฟันผุได้ดี แล้วต้องมีฟลูออไรด์ขนาด หนึ่งพัน พี พี เอ็ม ของ Wonder Smile Kids เนี่ยอาจจะมีตัว Active Ion Calcium ด้วย แล้วก็จะมีน้ำตาลไซลิทอลนะคะ ช่วยกำจัดแบคทีเรียได้ด้วย ตอนน้องโชใช้เนี่ยค่ะ รสชาติดีน้องยอมแปรง เราสามารถแปรงฟันให้เขาได้วันหนึ่งไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วินาที Wonder Smile Kids เนี่ยพอเราแปรง สิบถึงสิบห้า วินาที ยาละลายได้หมด ในฐานะที่เป็นทั้งทันตแพทย์เองนะคะ แล้วก็เป็นทั้งคุณแม่เองด้วยนะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องของการเลือกยาสีฟันให้กับแม่ๆทั้งหลายที่มีความกังวลใจนะคะ ได้เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ในการเลือกยาสีฟันให้กับลูกๆนะคะ